เรื่องบางเรื่องที่โบราณเขาว่าไว้ บางทีเราก็ไม่ควรมองข้าม ดังเรื่องที่ผมกำลังเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังต่อไปนี้ครับ ยิ่งยงอยู่กับสายทองมา 3 ปีแล้ว ตอนนี้ทั้งสองมีลูกชายอายุขวบครึ่งคนหนึ่ง ปกติยิ่งยงผู้เป็นสามีมักจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เพราะเขามีอาชีพขับรถส่งของขึ้นร่องระหว่างกรุงเทพและภาคใต้ ดังนั้นอาทิตย์หนึ่ง ยิ่งยงถึงจะได้แวะมานอนที่บ้านสักคืนหนึ่ง ส่วนสายทองผู้เป็นเมีย เมื่อก่อนเธอก็ทำงานโรงงาน แต่พอมีลูกชาย เธอก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่เฉยๆ วันนี้ยิ่งยงก็อยู่บ้าน สายทองบอกกับสามีว่า วันนี้ให้สามีอยู่เลี้ยงลูกคนเดียวสักวัน เพราะเธอจะไปเยี่ยมแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ค่ำๆ เธอถึงจะกลับบ้าน เธอบอกกับสามีว่า ลูกชายเป็นคนเลี้ยงยากสักหน่อย เพราะเป็นคนงอแงเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะร้องไห้โยเยไปบ้าง ยิ่งยงบอกว่า ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงลูก เดี๋ยวเขาจะดูแลเอง เมื่อสายทองไปโรงพยาบาลแล้ว ใกล้ๆ เที่ยง ลูกชายของยิ่งยงก็เริ่มงอแง ร้องไห้จะไปหาแม่ท่าเดียว เพราะปกติลูกชายจะอยู่กับแม่เสียส่วนมาก จึงกลายเป็นคนติดแม่ไป ซึ่งอยู่กับพ่อนานๆ จะอยู่ร่วมกันสักครั้งหนึ่ง ให้กินข้าวกินขนมก็ไม่เอา ให้กินนมก็ไม่กิน ร้องเสียจนแก้วหูชาไปหมด ยิ่งยงไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยมองไปที่วัดซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของยิ่งยงก็ประมาณ 300 เมตร ยิ่งยงจึงจับลูกขึ้นขี่คอ แล้วพาเดินไปที่วัด เมื่อได้เที่ยว ลูกชายก็เลยหยุดร้อง ยิ่งยงพาลูกชายเดินเที่ยววัดจนบ่ายคล้อย ตรงกันข้ามกับวัดก็จะเป็นป่าช้า โดยมีถนนคั่นกลาง ยิ่งยงเห็นคนในป่าช้าเต็มไปหมด เขาจึงคิดว่า ผู้คนคงนำศพมาเผา ยิ่งยงจึงแบกลูกชายเข้าไปเที่ยวในป่าช้าอีก อยากจะไปดูว่าเป็นศพคนรู้จักกันหรือเปล่า ก็จะได้ร่วมเผาศพเขาด้วยถ้าเป็นคนบ้านเดียวกัน แต่พอเข้าไปภายในป่าช้า กลับเห็นแต่คนแปลกหน้าทั้งนั้น จะคุ้นหน้าบ้างก็แต่บางคน แต่ยิ่งยงก็ไม่รู้จักชื่อ ก็หมายความว่าศพที่มาเผาในวันนี้เป็นศพมาจากที่อื่น ไม่ใช่มาจากหมู่บ้านที่ยิ่งยงอยู่ ยิ่งยงจึงไม่ได้อยู่ร่วมเผาศพ เขาแบกลูกชายออกจากป่าช้าแล้วเดินกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านก็นำลูกชายวางให้นั่งลงตรงกลางพื้นห้อง แล้วเอาของจำพวกของเล่นให้ลูกชายวัยขวบครึ่งเล่น เพราะกลัวว่าลูกชายจะร้องไห้หอแหอีก แต่คราวนี้ลูกชายเขาไม่มีทีท่าว่าจะหอแห หยิบของเล่นที่ยิ่งยงนำมาเทให้ทั้งรังตรงหน้าอย่างสนุกสนาน บางก็หยิบสะบัดเล่น บางครั้งก็จับโยน แล้วก็หัวเราะตามประสาเด็ก คราวนี้ยิ่งยงคนที่เป็นพ่อรู้สึกโล่งใจ เพราะทีท่าว่าลูกชายคงไม่ร้องไห้หอแหแล้วแน่นอน ยิ่งยงจึงได้เปิดทีวีดู แล้วก็เอนหลังนอนดูทีวีที่เก้าอี้แบบนอน โดยปล่อยให้ลูกชายเล่นของเล่นอยู่ห้องเดียวกันนั่นแหละ ยิ่งยงเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็มาสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงลูกชายหัวเราะเสียงดัง แล้วหยิบจับของเล่นโยนไปมาอย่างสนุกสนาน ยิ่งยงนอนดูลูกชายก็ให้รู้สึกแปลกๆ ไม่รู้ว่าเขารู้สึกไปเองหรือเปล่า ลูกชายเขาดูท่าทีเหมือนจะมีเพื่อนร่วมนั่งเล่นของเล่นด้วย ยิ่งยงเริ่มรู้สึกขนลุกขนชัน พยายามสังเกตลูกชาย ลูกชายเหมือนจะหยิบของโยนให้กับใครสักคน แล้วก็หัวเราะถูกอกถูกใจ ความรู้สึกของยิ่งยงตอนนี้เหมือนกับมีใครนั่งอยู่ตรงกันข้าม กับลูกชายของเขา โดยมีกองของเล่นตั้งอยู่ตรงกลาง
มึงเปลี่ยนมุกมั่งดิก๊อต
ยิ่งยงนอนมองอยู่นานเขาเริ่มเห็นลูกชายไม่ปกติ ผิดปกติที่เด็กเล่นของเล่นคนเดียว จะสนุกสนานมากมายอะไรขนาดนั้น ด้วยความเป็นห่วงลูก ยิ่งยงจึงได้เข้าไปยกลูกชายขึ้นมาอุ้มไว้ แต่คราวนี้ลูกชายของเขามีทีท่าขัดขืน และจะไม่ยอมให้อุ้มท่าเดียว เด็กขวบเศษยังพูดได้ไม่กี่คำ เขาทำท่าทำทางชี้ไม้ชี้มือไปที่ฝั่งตรงกันข้าม และพยายามจะลงไปเล่นของเล่นต่อ คราวนี้ยิ่งยงจึงได้อุ้มลูกชายออกจากบ้าน แล้วก็พาเดินไปรอบบ้านจนค่ำ สายทองผู้เป็นเมียก็กลับมา ก็มาทันเห็นลูกชายร้องไห้จ้าอยู่ สายทองก็ไม่แปลกใจที่ลูกชายร้องไห้ฮอแห ปกติก็จะเป็นเด็กขี้ร้องอยู่แล้ว ยิ่งยงและสายทองจึงพาลูกเข้าบ้าน เมื่อจัดการกินข้าวปลาอาหารเสร็จกันแล้ว ยิ่งยงและสายทองก็พาลูกชายเข้านอน แต่พอล้มตัวลงนอน ลูกชายขวบเศษก็ลุกพรวดขึ้นมานั่ง แล้วหัวเราะจนตัวโก่ง สายตาก็มองไปที่ปลายเตียง สายทองจับลูกชายให้นอนลงเขาก็พลิกตัวลุกพรวดขึ้นมาอีก แล้วก็หัวเราะจนตัวคดตัวห่อเหมือนเดิม ยิ่งยงกับสายทองทำยังไงลูกชายก็ไม่ยอมนอน สายตาก็หลกแหลกหันไปทางโน้นทีทางนี้ที เสียงหัวเราะมีไม่ขาดปาก แต่แล้วลูกชายก็กลับเงยหน้าขึ้นไปดูบนเพดานบ้าน เสียงหัวเราะก็ดังรั่นขึ้นมาอีก แต่เสียงหัวเราะคราวนี้มันแปลกๆ มันไม่ใช่เสียงของลูกชายเสียแล้ว ยิ่งยงและสายทองมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทั้งสองก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเหมือนอะไรหนักๆหล่นตุ๊บลงมาจากเพดานห้อง ลงมาที่พื้น แล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะลั่นห้องขึ้นมาอีก แต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะของลูกชายเขาแล้ว ยิ่งยงลุกขึ้นยืนบนเตียง แล้วโก้งโค้งก้มลงมองลอดหว่างขาของตัวเอง ตรงไปยังที่ต้นเสียงหัวเราะ แล้วยิ่งยงก็ต้องสะดุ้งเฮือก เพราะภาพที่เขาเห็นคือ เด็กคนหนึ่งกำลังอยู่ในท่าคลานสี่ขา หน้าตาน่าเกลียด น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม ใบหน้าที่จ้องมาที่ยิ่งยงแสยะยิ้ม และหัวเราะอย่างสนุกสนาน ยิ่งยงรีบลุกขึ้น แล้วปราดเข้าไปอุ้มลูกชาย และจูงมือสายทองวิ่งออกจากบ้านทันที ท่ามกลางความมึนงงของสายทองว่ามันเกิดอะไรขึ้น จุดมุ่งหมายของยิ่งยงก็คือที่วัด เมื่อถึงวัด หมาหน้าวัดพากันเห่าหอนกันเกรียวกราว ยิ่งยงรีบตะโกนเรียกหลวงตาบุญ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ และท่านก็สนิทกับยิ่งยงอย่างดี เมื่อเจ้าอาวาสออกมายิ่งยงจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เจ้าอาวาสฟัง ท่านก็บอกว่ามีผีเด็กตามมาเล่นกับลูกชายของยิ่งยง ท่านถามว่าเมื่อกลางวันไปไหนกันมาบ้าง ยิ่งยงจึงบอกว่า ตอนบ่ายเมื่อออกจากวัด ก็พาลูกชายเข้าไปในป่าช้าที่เขากำลังเผาศพกัน เจ้าอาวาสบอกว่าที่ป่าช้าเมื่อตอนบ่าย เขาเผาศพเด็ก ผีเด็กคงตามลูกชายเอ็งไปแน่นอน ตอนพาลูกชายกลับจากป่าช้าแล้วเข้าบ้าน เอ็งเอาถ่านสีดำขีดกากบาทที่หน้าผากลูกชายเอ็งหรือเปล่า ยิ่งยงบอกว่าเปล่า เจ้าอาวาสจึงบอกว่า นั่นละ ผีเด็กจึงตามไปเล่นกับลูกเอ็งถึงในบ้านไง และเมื่อกี้เขาก็ตามมาจนถึงหน้าวัดด้วย ทุกคนฟังไว้นะ ถ้าพาเด็กที่ยังไม่ประสีประสาอะไร เข้าไปในป่าช้า ไม่ว่าจะเข้าไปทำอะไร เวลาพาเด็กเข้าบ้าน ต้องเอาถ่านไฟสีดำขีดกากบาทที่หน้าผากเด็กเสียก่อน ผีมันไม่สามารถจะตามไปหยอกเด็กถึงในบ้านได้ ไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่ละครับ จบแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และที่ขอบคุณยิ่งก็ช่วยกดติดตามกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม รุ่นเก่าเล่าเรื่องผีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีครับ